บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาคหนึ่ง สมัยที่ เจ็ดสิบหก เล่มที่ สิบ คำถาม ใบถอนเงินและใบมอบฉันทะ มีเพียงลายมือชื่อปลอมของเจ้าของบัญชี ยังไม่ได้กรอกข้อความ เป็นเอกสารสิทธิ์ หรือไม่ และการนำสมุดคู่ฝากบัญชีออมทรัพย์ไป โดยเจ้าของบัญชีมิได้อนุญาต เป็นความผิดฐานเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ ห้าศูนย์แปดเก้าทับสองห้าหกห้า จำเลยมีส่วนร่วมในการปลอมเอกสารใบถอนเงินฝากและใบมอบฉันทะของผู้เสียหาย และนำเอกสารปลอมนั้นไปมอบให้ททหาร เพื่อให้นำไปใช้ในการเบิกถอนเงินออกมาจากบัญชีเงินฝากของผู้เสียหาย เป็นการใช้เอกสารปลอมในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้เสียหาย ขณะจำเลยนำใบถอนเงินฝากและใบมอบฉันทะไปมอบให้ททหาร ในใบถอนเงินฝากมีเพียงลายมือชื่อปลอมของผู้เสียหายในช่องลายมือชื่อเจ้าของบัญชี ยังมิได้กรอกจำนวนเงินที่ขอถอน ส่วนในใบมอบฉันทะด้านหลังใบถอนเงินฝาก มีเพียงลายมือชื่อปลอมของผู้เสียหาย ในช่องลายมือชื่อเจ้าของบัญชี ยังมิได้กรอกข้อความว่ามอบฉันทะให้ผู้ใดเป็นผู้รับเงินที่ขอถอน เช่นนี้เป็นเอกสารที่ข้อความยังไม่สมบูรณ์ มิใช่เอกสารอันเป็นหลักฐานแห่งการก่อ เปลี่ยนแปลง โอน สงวน หรือระงับซึ่งสิทธิ์ ถือไม่ได้ว่าเป็นเอกสารสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งอนุมาตราเก้า การกระทำของจำเลยไม่เป็นการความผิดฐานปลอมเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม คงเป็นความผิดฐานปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอม ไม่ว่าจำเลยจะนำสมุดคู่ฝากบัญชีออมทรัพย์สหกรณ์ออมทรัพย์ของผู้เสียหาย มาจากเจ้าหน้าที่ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ซึ่งมีหน้าที่เก็บรักษามาได้อย่างไร แต่จำเลยนำเอกสารสมุดคู่ฝากบัญชีออมทรัพย์นั้นไปมอบให้ททหาร เพื่อให้นำไปใช้เป็นหลักฐาน ประกอบการเบิกถอนเงินฝากของผู้เสียหายจากสหกรณ์ออมทรัพย์ โดยที่ผู้เสียหายไม่ได้อนุญาต การกระทำของจำเลยย่อมเป็นการเอาไปเสียซึ่งสมุดคู่ฝากบัญชีออมทรัพย์สหกรณ์ออมทรัพย์ของผู้เสียหาย ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้เสียหาย จำเลยมีความผิดฐานเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดแปด คำถาม ตกลงทำสัญญาขายฝากเพื่ออำพรางการกู้ยืมเงิน โดยมีการคิดดอกเบี้ยเกินอัตราตามที่กฎหมายกำหนด โดยมีที่ดินเป็นหลักประกัน หากบุคคลภายนอกซื้อที่ดินดังกล่าวต่อมาโดยสุจริต จะได้รับความคุ้มครอง หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สองห้าสามสองทับสองห้าหกห้า โจทก์ทั้งสองและจำเลยที่หนึ่งและที่สอง มีเจตนาทำสัญญากู้ยืมโดยมีการคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละสามต่อเดือนโดยมีที่ดินพิพาทเป็นหลักประกัน โจทก์ทั้งสองและจำเลยที่หนึ่งและที่สองไม่มีเจตนาทำนิติกรรมการขายฝากที่ดินพิพาทต่อกัน นิติกรรมขายฝากจึงเป็นนิติกรรมอำพรางการกู้ยืมที่มีที่ดินพิพาทเป็นประกันจึงตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าห้าวรรคหนึ่ง ต้องบังคับตามสัญญากู้เงิน ที่มีที่ดินพิพาทเป็นหลักประกันซึ่งเป็นนิติกรรมที่ถูกอำพรางไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าห้าวรรคสอง จำเลยที่สามซื้อที่ดินพิพาทมาจากจำเลยที่สองโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน จำเลยที่สามจึงเป็นบุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริตและต้องเสียหายจากการแสดงเจตนาลวงย่อมได้รับความคุ้มครองตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าห้าวรรคหนึ่งตอนท้าย โจทก์ทั้งสองจึงไม่อาจเพิกถอนนิติกรรมการซื้อขายที่ดินพิพาทระหว่างจำเลยที่สองโดยจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่สามได้ โจทก์ทั้งสองและจำเลยที่หนึ่งและที่สองทำสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทเป็นนิติกรรมอำพรางการกู้ยืมเงินโดยมีที่ดินพิพาทเป็นหลักประกันเป็นผลให้สัญญาขายฝากตกเป็นโมฆะและต้องบังคับตามที่โจทก์ทั้งสองและจำเลยที่หนึ่งและที่สองมีเจตนาจะผูกพันในนิติกรรมการกู้ยืมเงินที่ถูกอำพรางตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าห้าวรรคสองและถือว่าสัญญาขายฝากที่ดินพิพาทเป็นหลักฐานว่าโจทก์ได้กู้ยืมเงินจากจำเลยที่หนึ่งและที่สองโดยมอบโฉนดที่ดินพิพาทให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองยึดถือเป็นหลักประกันซึ่งโจทก์ทั้งสองต้องรับผิดชำระเงินกู้ยืมแต่การกู้ยืมระหว่างโจทก์ทั้งสองกับจำเลยที่หนึ่งและที่สอง มีการคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละสามต่อเดือน อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวจึงเกิดจากการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเป็นการฝ่าฝืนพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพ.ศ. สองห้าหกศูนย์มาตราสี่อนุหนึ่งประกอบประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหกห้าสี่ ข้อตกลงเรื่องดอกเบี้ยย่อมตกเป็นโมฆะ การที่โจทก์ทั้งสองชำระดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้แก่จำเลยที่หนึ่งและที่สองถือได้ว่าเป็นการชำระหนี้ฝ่าฝืนข้อห้ามตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสี่หนึ่งหนึ่งโจทก์ทั้งสองไม่อาจเรียกคืนได้แต่ต้องนำดอกเบี้ยที่โจทก์ทั้งสองชำระไปหักเงินต้น ปัญหานี้เป็นปัญหาข้อกฎหมายเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนศาลฎีกาย่อมมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยและแก้ไขให้ถูกต้องได้แม้โจทก์ทั้งสองไม่ได้อุทธรณ์ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งสี่สอง อนุ ห้า ประกอบพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พศสองห้าห้าหนึ่ง มาตรา เจ็ด นิติกรรมการขายฝากเป็นนิติกรรมอำพราง การกู้ยืมเงินโดยมีที่ดินพิพาทเป็นหลักประกันจึงตกเป็นโมฆะ ทำให้ที่ดินพิพาทยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์ แต่เนื่องจากจำเลยที่สาม ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกได้ซื้อที่ดินพิพาทโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน ทำให้ไม่อาจพิพากษาเพิกถอน นิติกรรมขายฝากเพราะจะกระทบสิทธิ์ของจำเลยที่สามซึ่งเป็นบุคคลภายนอกได้ สภาพแห่งหนี้จึงไม่เปิดช่องให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองคืนที่ดินพิพาทให้แก่โจทก์ทั้งสองได้ จำเลยที่หนึ่งและที่สองจึงต้องรับผิดชดใช้ราคาที่ดินพิพาทให้แก่โจทก์ทั้งสอง คำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสี่ทับสองห้าหกห้า จำเลยที่สามซื้อที่ดินพิพาทจากจำเลยที่หนึ่งและที่สองและจำเลยที่สี่รับจำนองที่ดินพิพาทจากจำเลยที่สามโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน โจทก์ไม่อาจอ้างโมฆกรรมที่เกิดจากการแสดงเจตนาลวงระหว่างโจทก์ออ่างสอเสือกับจำเลยที่หนึ่งและที่สองยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้จำเลยที่สามและที่สี่ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริตและต้องเสียหายจากการแสดงเจตนาลวงนั้นได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าห้าวรรคหนึ่ง คำถาม เจ้ามรดกทำพินัยกรรมยกทรัพย์มรดกให้แก่มารดาและภริยา ดังนี้บุตรของเจ้ามรดกเป็นผู้ถูกตัดมิให้ได้รับมรดกหรือไม่ และหากผู้รับพินัยกรรมถึงแก่ความตายในภายหลัง เจ้ามรดก ข้อกำหนดในพินัยกรรมเป็นอันสิ้นผลหรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สามห้าศูนย์ห้าทับสองห้าหกสี่ มม้า ผู้ตาย ซึ่งเป็นเจ้ามรดก ทำพินัยกรรมระบุว่าข้อหนึ่งกำหนดให้ทรัพย์สินที่เป็นเงินฝากไว้เพื่อทำศพจำนวน สามแสน บาท ขอยกให้แก่หอหีบ ซึ่งเป็นมารดาแต่เพียงผู้เดียว ส่วนข้อสองกำหนดให้เงินสดที่มีอยู่ในธนาคารทั้งหมด รวมทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ ขอยกให้แก่ททหาร ซึ่งเป็นภริยาแต่เพียงผู้เดียว ดังนี้ แม้มอม้าผู้ตายไม่ได้ระบุตัวทายาทที่ถูกตัดมิให้รับมรดกไว้โดยชัดแจ้งก็ตาม แต่การที่มอม้าผู้ตายได้ทำพินัยกรรมจำหน่ายทรัพย์มรดกของตนทั้งหมดให้แก่หอหีบและททหารไปหมดแล้ว ก็ต้องถือว่าปอปา ซึ่งเป็นบุตรของมอม้ากับททหาร เป็นทายาทโดยธรรมที่ไม่ได้รับทรัพย์มรดกตามพินัยกรรม และเป็นผู้ถูกตัดมิให้รับมรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งหกศูนย์แปด วรรคสาม เมื่อมอม้าผู้ตายถึงแก่ความตาย ทรัพย์มรดกย่อมตกแก่ทายาทตามพินัยกรรม ททหารผู้รับพินัยกรรมถึงแก่ความตายในภายหลัง ไม่ทำให้ข้อกำหนดในพินัยกรรมของมอม้าผู้ตายเป็นอันสิ้นผล แต่มีผลให้ทรัพย์มรดกของมอม้าที่ตกได้แก่ททหารกลายเป็นทรัพย์มรดกของททหารที่ตกแก่ผู้คัดค้าน ซึ่งเป็นผู้รับพินัยกรรม ผู้คัดค้านจึงเป็นผู้มีส่วนได้เสียในการร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกของมอม้าผู้ตายได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม ส่วนผู้ร้องซึ่งเป็นบุตรของปอปา ยื่นคำร้องขอให้ตั้งผู้ร้องเป็นผู้จัดการมรดกของมอม้าผู้ตาย อ้างว่าเป็นผู้สืบสิทธิ์ของปอปา แต่เมื่อปอปามิได้เป็นทายาทผู้มีสิทธิ์รับมรดกของมอม้าผู้ตาย ผู้ร้องจึงมิใช่ทายาทหรือผู้มีส่วนได้เสียที่จะร้องขอจัดการมรดกของมอม้าผู้ตาย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม คำถาม ผู้กู้กล่าวอ้างว่าผู้ให้กู้ปล่อยเงินกู้นอกระบบและเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด ผู้ให้กู้จึงทำหนังสือมีข้อตกลงให้ผู้ให้กู้ยกหนี้ให้แก่ผู้กู้ เพราะเจ้าหน้าที่ผู้ไกล่เกลี่ยของรัฐพูดว่าหากไม่ตกลงยินยอมจะต้องถูกตรวจสอบภาษีและดำเนินคดีตามกฎหมาย ดังนี้หนังสือตกลงชำระหนี้ตกเป็นโมฆียะหรือไม่ คำตอบมีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ สองเจ็ดห้าแปดทับสองห้าหกสี่ จำเลยที่หนึ่งกล่าวอ้างว่าโจทก์ปล่อยเงินกู้นอกระบบและเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด จึงไปร้องเรียนขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมการไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบ ศูนย์ดำรงธรรม แล้วมีการไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทโดยให้โจทก์และจำเลยทั้งสองทำหนังสือมีข้อตกลงให้โจทก์ยกหนี้ให้แก่จำเลยที่หนึ่ง แม้เอกสารดังกล่าวโจทก์อ้างว่าทำไปเพราะถูกข่มขู่ โดยประธานในที่ประชุมพูดว่าหากไม่ตกลงยินยอมยกหนี้ให้จำเลยทั้งสอง โจทก์จะต้องถูกตรวจสอบภาษีและดำเนินคดีตามกฎหมายนั้น ถ้อยคำในการพูดดังกล่าวเป็นเพียงถ้อยคำพูดเพื่อให้คู่กรณีตกลงกันเป็นการแจ้งว่าจะใช้สิทธิตามปกตินิยมตามกฎหมาย ไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกห้า วรรคหนึ่ง ที่จะทำให้ตกเป็นโมฆียะ ส่วนที่ประธานที่ประชุมพูดหลายครั้งว่าอาจถูกคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ในวงเล็บคสช.ก็เป็นการดำเนินการตามกฎหมายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ในวงเล็บคสช.จึงเป็นการใช้สิทธิตามปกตินิยม ไม่ถือเป็นการข่มขู่ที่จะทำให้ตกเป็นโมฆียะ เช่นเดียวกัน และที่โจทก์อ้างว่ากลัวจะถูกกักขังเป็นเวลาเจ็ดวัน ก็เป็นเพียงความกลัวไปเองของโจทก์ และโจทก์ก็ไม่ยืนยันว่าฝ่ายเจ้าหน้าที่ผู้ไกล่เกลี่ยเป็นคนพูด ประกอบกับในวันที่มีการไกล่เกลี่ยที่ศูนย์ดำรงธรรมนั้น มีเจ้าหน้าที่ของทางราชการทั้งทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง สำนักงานอัยการ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายอื่นอยู่ในห้องประชุมจำนวนมาก ผู้เจรจาไกล่เกลี่ยล้วนเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ จึงไม่น่าเชื่อว่าจะมีการกระทำที่มิชอบด้วยกฎหมาย เพื่อข่มขู่โจทก์ให้ต้องทำเอกสารดังกล่าว พฤติการณ์ดังวินิจฉัยมาข้างต้นยังถือไม่ได้ว่าเป็นการข่มขู่ตามกฎหมาย ที่จะมีผลให้นิติกรรมเป็นโมฆียะ ดังนั้น หนังสือตกลงชำระหนี้จึงไม่เป็นโมฆียกรรม และมีผลผูกพันโจทก์ให้ต้องยกหนี้ให้แก่จำเลยที่หนึ่งตามที่ตกลงกัน